สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wee Sweden Lifestyle Channel จ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องย่างออกกำลังกาย แล้วก็เล่าอาการเข่าเสื่อมให้ฟังจ้าพี่น้องจ้า มาย่างออกกำลังกายนำกันจ้า หวีจะเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นว่าเป็นจั่งใดค่อยได้มีอาการเข่าเสื่อม แล้วหวีก็บ่เชื่อว่ามันเสื่อมจากอายุหลาย <laughs> มันก็เป็นเรื่องจริงอยู่จ้าห้าสิบบวกขึ้นไปก็เริ่ม กระดูกเพาะเริ่มเสื่อมหม้องนั้นหม้องนี้แล้วแต่ว่าเฮาสิใช้ร่างกายของเฮาน้อยหลายส่ำใดเนาะจ้าหวีก็ใช้หลายอยู่เฮ็ดงานหนักมาตั้งแต่น้อยพู้นล่ะจ้า เข้าเรื่องเลยเนาะจ้าตั้งแต่ปีที่แล้ว ประมาณเดือน เดือนพฤษภาจ้าหวีก็เริ่มเฮ็ดงานร้านอาหารไทยแล้วก็เฮ็ดงานอยู่แคมปิ้งนี่พร้อมเฮ็ดงานสองหม้องจ้าร้านอาหารไทยนี่ก็หนักอยู่จ้า งานหนักเฮ็ดแบบเป็นกันเองก็แล่นขึ้นแล่นลงบันได มันเป็นสองชั้นเนาะร้านอาหาร ตู้เย็นใหญ่มันก็อยู่ข้างล่างก็แล่นขึ้นแล่นลงเอาของคิดว่าใช้งานขาหนักเกินไป แล้วมื้อใดหยุดอยู่ร้านอาหารไทยหวีก็ย่างมาเฮ็ดงานอยู่แคมปิ้งนี่ก็คือว่าอาทิตย์หนึ่งก็สิมีหยุดหยุดอยู่จ้าสองมื้อมันก็เป็นปกติธรรมดาของคนที่เฮ็ดงานห้ามื้อต่ออาทิตย์เนาะจ้าจ้าหลังจากนั้นก็เฮ็ดงานร้านอาหารไทยเฮ็ดงานแคมปิ้งก็ทำความสะอาดร้านอาหารไทยก็สารพัดคือเทิงเสิร์ฟเทิงเก็บถ้วยเก็บชามล้างก็สารพัดนั่นล่ะจ้าแคมปิ้งก็ทำความสะอาด เหตุเกิดก็คือ เดือนสิงหาใกล้ๆสิสิ้นเดือนของปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่มันก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วหวีก็อยากเล่าให้ฟังเพื่อนใหม่อาจสิยังบ่เคยได้ยินหวีเล่าก็มาฟังใหม่กันจ้าเหลืองานอีกสามมื้อก็สิหมดงานหน้าร้อนอยู่แคมปิ้งระหว่างที่ทำความสะอาดเข้าไปในห้องเก็บของน้ำยาถูพื้นมันหกอยู่นิดเดียวเองจ้าแล้วหวีก็บ่ได้ย่างเร็วเด้อจ้าพอดีใส่รองเท้าไอ้รองเท้าที่ฮิตๆกันใส่ไปทะเลอยู่เมืองไทยอะจ้าหวีซื้อมาที่นี่มันเก่า <laughs> <laughs> มันเก่าแล้วบ่ทิ้ง หวีก็เลยเอาไปใส่ ที่นี่พื้นเนี่ยมันลื่นบ่มีหยังแล้วแล้วซีเมนต์ที่หม่องหวีลื่นมันก็เป็นพื้นที่แบบซีเมนต์ที่มื่นเพิ่นบ่ได้ฉาบอะจ้าซีเมนต์สีอะจ้า ก็เลยมื่น มื่นล้ม ล้มแล้วบ่บอกไผ <laughs> เป็นนิสัยของหวีเฮ็ดงานต่อจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดงานต่อจนแล้ว ล้มตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งเฮ็ดงานจนถึงบ่ายสามปวดปวดปวดขาเอ๊ะบ่เป็นหยังดอกอุ้ย ตะวันงามคักแท้พี่น้องจ๋า สามทุ่มครึ่งเลยเด้นี่ พุ่นน่ะ โอ้โห งามงามงาม แต่ว่าฉายไปบ่ได้มันย้อนแสง เดี๋ยวฟังต่อจ้า โหวิวงาม สามทุ่มครึ่งตะวันบ่ตกดิน ลมกะว่อยว่อย ปีนี้ อากาศบ่ดีจ้าฝนตก ลมแห้งฝนตกดูดู เอา <laughs> วนมาอย่างทางนี่ อุ้ย ย้อนว่าเห็นตะวันนี่แหละจ้า โอ้ยงามงามงาม จ้า เอ่อที่นี่กะเลิกงาน กะกลับบ้านกะกินยาแก้ปวด แล้วก็นวด โซซิลากขาไปถึงแบบปวดมันก็บวมนะจ้ะ ก้าวขึ้นบันได แค่นั้นล่ะจ้า ฮ้องตายเลยแบบว่า ขาถึงพื้นไปเลยคือคือย่างบ่ได้เลยอะจ้าล้มกะ หลังจากมื้อนั้นก็ไปหาหมอ หมอกายภาพบำบัดแล้วก็หมออยู่ คลินิกอยู่ใกล้ๆบ้านคือบ่มีโรงพยาบาลน่ะจ้า ก็ให้เพิ่นตรวจ คือตรวจจับเบิ่งตามธรรมดาที่นี่ก็ไปเฮ็ดกายภาพบำบัดเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นเข่าเสื่อมเป็นหยังเนาะจ้า หลังจากนั้นผ่านไปหกเดือน วีสิฟ้าวเว้าเนาะจ้ะ <laughs> ผ่านไปหกเดือนเอ้าคือยังเจ็บอยู่กินยาก็บ่หายเพราะว่าวีบ่เคยเป็นอีหยังแบบว่าโดนปานนี้จ้าพี่น้องจ้า หกเดือนผ่านไปบ่หายวีก็เลย เอ่อโทรจองเวลาอยู่โรงพยาบาล ของจังหวัด เอ่อลิเชเชียนที่วีเคยเฮ็ดคลิปลงไปแล้วเนาะประมาณเดือนกุมภา พอหมอ ได้เวลานัดแล้วก็ไปหาหมอก็เอ็กซเรย์จ้า เอ็กซเรย์จากนั้นสองอาทิตย์เพิ่นก็ส่งจดหมายมาให้ว่าเป็นโรคอาการเข่าเสื่อม เดี๋ยวเบิ่งดอกไม้ <laughs> แวะเบิ่งดอกไม้ โอ้โห เป็นโรคอาการเข่าเสื่อม มันบ่หายดอกเพราะว่ามันอยู่ ขาหัวเข่าหม่องข้อพับ ที่จุดสำคัญหม่องข้อพับน่ะจ้า ก็สิว่าเป็นรอยก็เป็น <laughs> ก็ว่าหมอก็ได้ มีทางเดียวก็คือผ่าตัดแล้วก็ดาม หวีก็บ่ค่อยเก่งภาษา แต่ว่าก็พอเดาได้ว่าดามเหล็กอยู่นี่เพิ่นสิดามพลาสติก ที่นี่เพิ่นบอกว่าถ้าจะยังบ่ผ่าตัดก็ได้แล้วแต่เธอตัดสินใจ เพราะว่าอายุเธอยังน้อยอยู่ว่าซั้น <laughs> ห้าสิบบวก อายุยังน้อย โอ้ยวิวงามหลาย หวีก็เลยตัดสินใจว่า อืมบ่แน่ มันอาจจะหาย คือเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ แต่ว่าความเชื่อของหวีเรื่องปาฏิหาริย์หวีก็บ่แม่นว่านอนท่าอ่าปาฏิหาริย์บ่เฮ็ดหยังหวีเฮ็ดกายภาพบำบัดทุกมื้อ กินยา นวดยา กินอาหารเสริม กินยาบำรุง ทุกอย่างออกกำลังกายอะจ้า สรุป มีความรู้สึกว่าอาการเข่าเสื่อม มันดีขึ้นเรื่อยๆ แนวโน้มจะหายอะพี่น้องจ๋าแบบคือว่าดีใจว่าหวีย่างถามว่าเจ็บบ่เจ็บอยู่จ้า เพราะว่าหวีกินยาอยู่บ่โดนดอกจ้าว่าสิลองสิลองเซากินยาเบิ่งแต่สิบ่ทันได้เซาเพราะว่ามันยังเจ็บอยู่จ้าใกล้จะครบปีแล้วจ้า เหตุเกิด เดือนสิงหา ใกล้สิสิ้นเดือนสิงหา เดือนนี้เดือนกรกฎาสิงหาเดือนหน้าก็ครบปีจ้าหวีเชื่อว่าอาการสิดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าก็มีกำลังใจดีหลาย จากพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ที่เป็นกำลังใจให้ได้มีกำลังแรงใจออกมาเฮ็ดคลิป ออกมาถ่ายคลิปให้ธรรมชาติบำบัดก็รู้สึกว่าซอยได้หลายจ้าพี่น้องจ้า คือจั่งซี้ล่ะจ้า ถามว่าเมื่อยบ่เฮ็ดงานเมื่อยอยู่จ้า แต่ว่าก็อยากย่าง เพราะว่าซอยได้อีหลีจ้าก็สิเห็นน้องนก <laughs> เห็นนกจ้านั่น <laughs> พี่น้องเห็นบ่นก <laughs> นอกเรื่องอีกแล้วเห็นธรรมชาติ นั่นแหละจ้าก็เอามาเล่าให้พี่น้องฟังเพราะหลายคนบอกว่าเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายเป็นกำลังใจให้เนาะจ้า มันบ่ได้หายขาด แต่ความที่หวีมีความพยายามเฮ็ดกายภาพบำบัด หาหมอ กินยาตรงเวลาไปนวด อ่า ทุกอย่าง แล้วก็มีอาหารเสริมนำเฮ็ดตามหมอสั่งทุกอย่าง อาการก็เลยดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราบ่ดูแลเจ้าของมันก็สิกลับมาคือเก่า เพราะว่ามันก็เป็นธรรมดาของคนรุ่นสว <laughs> ห้าสิบบวกเนาะจ้าก็สิให้มันแข็งแรงคือ เด็กน้อยวัยรุ่นสิบห้าขึ้นไปยี่สิบสามสิบมันก็เป็นไปบ่ได้จ้าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าไผสิดูแลเจ้าของดีส่ำใดเนาะจ้าเนาะออกกำลังกายเด้อจ้าพี่น้องจ้าออกกำลังกายซอยได้อีหลีจ้าซอยได้อีหลี ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโรคภัยไข้เจ็บก็สิน้อย กระดูกก็สิแข็งแรงสิถึงจักปีนั่นก็แล้วแต่บุญ <laughs> วาสนาของไผมันล่ะจ้าเนาะเพราะว่าเห็นคนอยู่นี่บางคนอายุแปดสิบก็ยังแข็งแรงอยู่จ้าจ้าตามที่หมอบอกนั่นแหละจ้าถ้าอยากผ่ากะจองเวลาใหม่ก็ไปผ่าตัด ที่นี่หวีก็ตัดสินใจบ่ผ่าจ้าถ้ามันบ่เกินไปคือว่าเจ็บหลายเกินไปตราบใดที่ว่ายังย่างได้อยู่แบบนี้หวีก็สิบ่ผ่าเพราะว่าการที่ผ่าแล้วเราบ่รู้ว่ามันสิเกิดหยังขึ้นอาจจะดีหรือบ่ดีก็ได้หวีถามหมู่อยู่โรงยิมเพิ่นไปเล่นสกีล้มจ้าแต่ว่านั่นอุบัติเหตุนะจ้าบ่แม่นแบบว่าเข่าเสื่อมคือจั่งหมอวินิจฉัยให้หวีใช้เวลากายภาพบำบัดอยู่สองปีค่อยย่างได้จ้าแวะชมดอกไม้ <laughs> ก็บ่มีหยังดอกจ้าอยากบอกพี่น้องว่าอาการดีขึ้นหลายแล้วอาการเข่าเสื่อมจากเอ็กซเรย์ของทางวิทยาศาสตร์บอกว่าหวีเป็นโรคเข่าเสื่อมแต่ความคิดของหวีนั่นหวีว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุจ้าหวีก็เลยบ่ผ่าตัดความเชื่อของเจ้าของกะคอยฟังเบิ่งจ้าหวีก็สิอัปเดตหรือว่ามาคุยให้พี่น้องฟังเรื่อยๆอะจ้าว่ามันดีขึ้นหรือว่าเป็นจั่งใดเพราะว่าเราก็ยังได้ติดต่อกันอยู่เนาะจ้าพี่น้องจ้าเข้ามารับชมรับฟังก็ได้รู้ข่าวแบ่งปันกันบ่ว่าสิเรื่องราวดีๆหรือธรรมชาติบ้านเมืองข่าวสารเนาะจ้ะเนาะก็ได้รู้ชีวิตของแต่ละคนของเพื่อนๆว่าเฮ็ดหยังอยู่เป็นจั่งใดสำบายดีอยู่บางคนก็ออกมาเว้าเนาะบ่ค่อยสำบายหรือว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ป๊าดคือมางามแท้เนี่ยพู้นน่ะป๊าดงามคักงามแน่จ้าต้นหยังนี่ สีเพิ่นสวยจ้าสีแสด โอ้ย สีแสดตัดกับตะวัน ย่างบ่ฮอดบ้านจักเทื่อดอกหวี <laughs> กะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องจ๋า เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของธรรมดา ตอนนี้ก็ทำใจได้แล้วล่ะจ้า ก็เลย มีแฮง <laughs> มีกำลังใจมีแฮงออกไปถ่ายคลิปออกมาคุยกับพี่น้อง แต่ก่อน กะ นิ่งอยู่แป๊บหนึ่งอะจ้าเพราะว่าทำใจบ่ได้ เป็นโรคซึมเศร้าไปเลยอะจ้าเพราะว่าบ่อยากเฮ็ดหยัง คนเคยออกกำลังกาย แบบหนักอะจ้าเข้าโรงยิมทุกมื้อ เล่นกับกลุ่มยกน้ำหนัก แบบ มักแบบนั้นจ้าอยู่ดีๆย่างก็บ่ได้ หมอห้ามยกน้ำหนักหมอห้ามแล่น หมอห้ามยืนโดน ห้ามแต่แนวที่หวีมักมักเฮ็ดน่ะจ้า <laughs> อุ้ยหวีสิมาจบคลิปหม้องนี้จ้านี่หม้องทางผ่านหวี น้องเป็ด นกเป็ดน้ำจ้าพี่น้องจ้า ตะวันตกดินไปแล้ว โอ้ย เลยบ่เห็นจ้อยมืด ย่างมาฮอดหม้องนี้ โอ้ย เดี๋ยวหวีสิจอบ หวี มองเห็นไกลๆแล้ว ว่านกเป็ดน้ำ เพิ่นนอนอยู่หม้องเก่าเพิ่นนั่นล่ะจ้า เวลาหวีย่างไปเพิ่นก็หนี <laughs> นี่ บ่ได้มีนาฬิกาอยู่ตรงกล้องเหลียวบ่เห็น ใช้โทรศัพท์ถ่ายจ้า สงสัยจะสี่ทุ่มแล้วเนาะ หวีย่างมาอุ้ยโอ้ยเนาะ อย่าฟ้าวมา อย่าฟ้าวลง นี่ มึงดู เพิ่นเห็นหวีละจ้าเพิ่นก็เลยลอยออกมาจริงๆพู้นเพิ่นนอนอยู่พู้นน่ะจ้า สวยบ่จ้า งามงามงาม สวยมาก ตะวันก็ตกดินแล้ว สำหรับคลิปนี้หวีกะ ขอจบคลิปไว้ที่ นกเป็ดน้ำเนาะจ้าพี่น้องจ้าของแถมย่างผ่านพอดีเป็นหยังหวีคือได้ถ่าย หม่องนี้ดู เพราะว่าหวีย่างผ่านจ้า หนึ่งสองสามสี่ กำลังไส้ขนอยู่ สงสัยเพิ่นบ่เห็นหวีจ้า เดี๋ยวหวีสิย่อง ย่องเข้าไปใกล้ๆ ก็ย้านเพิ่นหนีเนาะจ้า <laughs> ก็สิได้ภาพสวย เห็นเพิ่นนอนอยู่จ้าสองตัวโอ้เพิ่นนอน ขึ้นมานอนข้างบนบ่อีกสองตัวก็ใส่ขนเจ้าของอยู่ เป็นนกเป็ดน้ำหัวสีเขียวแล้วก็หัวสีเทาเพิ่งเห็นชัดๆมื้อนี้ละจ้าว่ามีสองสายพันธุ์อีกส่วนหนึ่งหนีหวีไปแล้วเห็นชัดบ่จ้าพี่น้องจ้าบัดนี้โอ้โหนี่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 ไปแล้วเอาไปแล้ว <laughs> โอ้ยย่องจนย่องจนเมื่อย <laughs> โอเคจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้วีค่ะขอจบคลิปสวยๆที่สระน้ำนกเป็ดน้ำอยู่เนาะจ้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับฟังมารับชมยังเป็นหมู่หวีมาถึงจุดนี้จ้าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็สวัสดีจ้าบ๊ายบาย